เบิ่งหมอลำครับพี่น้องเพิ่นมาแต่ไสน้อหมอลำเนาะ
รับเป็นบ้านครับผม
โอ้มาแต่ลำปลายมาศ ครับครับโอ้ขอบคุณหลายๆขอทำคลิปเด้อโอ้ยสวยๆเนาะขอบคุณหลายๆเพิ่นมาหา เดินสายเนาะเดินสายหาลำในบ้านเนาะ ก็ ดีใจเนาะเพิ่นมา สร้างความบันเทิงสร้างความบันเทิงม่วนในหมู่บ้านเนาะ ก็สิบ่ได้อยู่เดะว่าสิเข้าบุรีรัมย์อยู่ บ่ได้อยู่รอเบิ่งดอกบัดนี้
ค่ำเติบอยู่บ่เรียน
อ๋อ
เดียวครับผม
ค่ำอยู่บ่
ทางอ้อมบ้านค่ำพอดี
โอ้ ก็อาจสิมาทันอยู่ ไปแป๊บหนึ่ง